สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับร้าน Ae Autocar นะครับก็มาพบกับพี่วินนะครับที่ร้านสาขาอมตะพานทองบ้านเก่านะครับวันนี้นะครับก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับกับเจ้า FORD RAPTOR ใหม่นะครับตัวนี้เป็นสีส้มนะครับผม จัดจ้านมากนะครับก็จะมานำเสนอกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นเจ้า FORD RAPTOR ใหม่ปี 2023 ตัวปัจจุบันนะครับผมคันนี้อายุรถแค่ 4 เดือนเท่านั้นนะครับเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมไม่เพียง 8,000 โลนะครับรอดุดุ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับเจ้า Ford Raptor ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็น Ford Raptor 4 ประตูนะครับเครื่องยนต์ V6 เครื่อง 3,000 เทอร์โบคู่นะครับผม ให้แรงม้าถึง 397 แรงม้านะครับเรามาดูรถกันนะครับว่าเป็นยังไงสวยดุดันแค่ไหนนะครับ พูดง่ายๆว่าไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะครับผมเรามาดูกันนะครับภายในกันเลยดีกว่า ดูนะครับตัวนี้นะครับ เป็น ภายในเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีส้มนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ดูนะครับได้มาที่หน้าจอ 12 นิ้วนะครับผม ภายในรถคันนี้นะผมบอกเลยว่า เขาได้แรงบันดาลใจนะครับผม กับเครื่องบินรบ F-22 นะครับทั้งภายในเบาะคู่หน้าและเบาะคู่หลังเลยนะครับฟังก์ชันนะครับครบๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้แบบสุดนะครับ ได้รถกระบะในเครื่องยนต์รถสปอร์ตนะครับในกระบะคันนี้นะครับผมบอกแล้วมาดูกันนะครับว่าคันนี้มันมีดีอะไรบ้างนะครับช่วงล่างนะครับผมบอกเลยว่าเป็นฟ็อกนะครับเป็นช่วงล่างของฟ็อกนะครับผมวัสดุปีกนกเป็นอลูมิเนียมนะครับผมบอกเลยว่ามีลักษณะ ที่มีเขาเรียกว่าอะไรคุณลักษณะที่เบาและแข็งแรงนะครับผม ฟ็อกโช้คตัวนี้ รู้สึกว่าแกน 2.5 เป็นตัว ท็อปที่สุดนะครับของตัวของฟ็อกเลยแล้วก็อยู่ใน รถ F150 ของสหรัฐอเมริกาที่ผมไปศึกษามานะครับผมบอกเลยว่า สุดยอดนะครับผมคันนี้ 4 ประตูขับเคลื่อน4ล้อ 2 ล้อก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบคู่นะครับ แล้วก็ท่อนะครับสามารถปรับได้ถึง4ระดับ โอ้โห โคตรสุดนะครับคันนี้ รถไม่มีที่ติเลยนะครับเป็นสีส้ม เข้ากับยุคสมัยตอนนี้มากเลย ดอมส้มพ่อรักอะไรนะ ดอมส้มนะไม่พูดดีกว่าตัวนี้นะครับผมบอกเลยเป็นเครื่องยนต์ V6 เครื่อง 3,000 เดี๋ยวเรามาดู เปิดฝากระโปรงให้ลูกค้าดู แค่เดินเปิดฝากระโปรงผมก็ผิดแล้วครับผมบอกเลย ใหม่จริงๆรถคันนี้ผมอยากจะโชว์หน้าเล่มมากเลยนะครับเป็นปี 2023 นะครับผมจดเมื่อเดือนมีนาคมนะครับกลายเป็นรถมือสองแล้วนะครับป้ายแดง1.9 ล้านเราขายไม่ถึงนะครับ อยากได้สนใจทักเข้ามาหาเราได้ เรามาดูกัน ไมล์ 8,000 โล สุดยอด ได้กล้อง 360 องศา รอบคัน สุดจริงๆ ดูนะครับเดี๋ยวให้พี่สุนิสาของเราชมห้องเครื่องรถคันนี้ไม่มีที่ติจริงๆราคา1.9 ล้านป้ายแดงมาซื้อกับเราฟรีดาวน์นะครับคุ้มๆสวยสดไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วหาอยู่ณตอนนี้มาที่ร้านของเราได้เลย Ae Autocar รถสวย รถใหม่ ไม่น้อย ต้องร้าน Ae Autocar เท่านั้นสนใจนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับหรือไม่ก็สนใจติดต่อหาผมโดยตรง 061-548-3609 080-294-2262 พี่วินนะครับผมติดต่อได้เลยนะครับผู้จัดการสาขาพานทองบ้านเก่าของเรานะครับ เอารีวิวหอมปากหอมคอแค่นี้พอเดี๋ยวมาดูกันที่หน้างานนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้แบบละเอียดเลยคันนี้รถสวยจริงนะครับผม ก็ก่อนจากกันไปขอฝากร้านนิดนึงนะครับร้านของเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับมีตั้งแต่มี 2 สาขานะครับมีสาขาพนัสนิคมและสาขาพานทองบ้านเก่ามีรถให้เลือกมากกว่า200 คันนะครับก็ขอฝากน้อง Ford Raptor ตัวนี้สีส้มเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย